สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามค่ำนะครับ EP ที่ 331 นะครับ เหมายกชุดมานะครับ บ้านเก่าๆนะครับ เก็บของสะสมไว้นะครับ หลากหลายรายการนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ แล้วก็เครื่องรางของขลังสุดยอดหายากนะครับ มาใหม่ๆนะครับ EP ที่ 331 นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ รายการแรกนะครับเป็นแผ่นปั๊มนะครับ เนื้อทองแดงเก่า เป็นแผ่นปั๊มนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ แผ่นปั๊มขนาดใหญ่นะครับ5x7 นะครับ เนื้อทองแดงครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งเป็นพระประธานในโบสถ์ยอดนิยมนะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ ยุคเก่านะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนนครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ พร้อมกรอบไม้เก่า สวยคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับ ตามนี้นะครับมีขาตั้งนะครับ แผ่นปั๊มเนื้อทองแดงครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าถนน สวยคมชัดนะครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆครับ จังหวัดอุตรดิตถ์เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ต่อไปก็มาชมสุดยอดเครื่องรางของขลังนะครับหนึ่งเดียวนะครับ ในประเทศนะครับ ที่จะพบเจอได้แบบนี้นะครับ เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งนะครับ คุณตาเจ้าของเดิมนะครับ เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏินะครับ เก็บสะสมมานานนะครับ อัดกรอบพลาสติกนะครับ มีทั้งหมด 40 ลูกครับ ตรงกลางจะเป็นลูกใหญ่ 2 ลูกนะครับ แล้วก็มีสาขานะครับ มีทั้งหมด 40 เม็ด แค่เม็ดเดียวก็สุดยอดแล้วนะครับ ในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ สีผึ้งเขียวครับ หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งจังหวัดระยองครับ สุดยอดหายากนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ ถูกนำมาเก็บรวมกันนะครับ จากศิษย์เอกต้นก้นกุฏินะครับ จังหวัดระยองครับ 40 เม็ดนะครับนำมาร้อย นำมาอัดกรอบพลาสติกและร้อยเป็นสร้อยสังวาลนะครับ สุดยอดหายากนะครับ มีเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ เมตตาโชคลาภนะครับ สีผึ้งเขียว มหามงคลนะครับ 40 เม็ดนะครับ นำไปแกะไปแยกนะครับ แจกลูกแจกหลานแจกพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สีผึ้งเขียวครับ เก่าแบบนี้เลยนะครับ พลาสติกที่เลี่ยมก็นานมากนะครับ หลายสิบปีนะครับ สมบูรณ์นะครับ ทุกเม็ดนะครับ สมบูรณ์หมดครับ สีผึ้งเขียว หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นผึ้งจังหวัดระยองครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ถูกนำมาร้อยเป็นสร้อยสังวาลนะครับ เส้นใหญ่นะครับ ยาวมากนะครับ40 เมตรครับ40 อันนะครับมีลูกใหญ่2ลูกครับ สุดยอดหายากเลยนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ สีผึ้งเขียวมหามงคลนะครับ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งจังหวัดระยองครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆ เดิมๆนะครับ ชอบใจติดต่อเข้ามานะครับของเข้าใหม่นะครับ1ชุดเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ต่อไปก็มาชมพระกิ่ง นเรศวรนะครับ ยอดนิยมสุดๆนะครับรุ่นนี้นะครับกิ่งนเรศวรปี 2515 เนื้อนวะโลหะ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ กิ่งนเรศวรวังจันทร์ครับจังหวัดพิษณุโลก พิธีจักรพรรดินะครับสวยคมชัดนะครับเดิมๆนะครับมาใหม่ๆล่าสุดและหายากมากนะครับ กิ่งนเรศวรวังจันทร์นะครับ เนื้อนวะนะครับสวยเก่าคมชัด ต่อโค้ดนะครับรุ่นนี้จะต่อโค้ดทุกองค์นะครับใต้ฐานและเลข number นะครับ องค์นี้เป็นเลขต้นๆนะครับ โค้ดสวยนะครับ4422นะครับ กิ่งนเรศวรวังจันทร์ครับปี15ปลุกเสกพิธีใหญ่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดพิษณุโลกครับ นเรศวรวังจันทร์ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับสวยงามนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พลาดไปหลุดไปเสียดายมากนะครับทั้งสีผึ้งเขียว40 เม็ดครับ แล้วก็กิ่งนเรศวรวังจันทร์ครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับเลี่ยมพลาสติกเก่า ยังสวยนะครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับหลังยันครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการครับ สวยเก่าคมชัด เนื้อผงยอดนิยมนะครับสภาพยังสวย หลวงปู่เผือกครับจังหวัดสมุทรปราการ ของเข้าใหม่นะครับหลายรายการนะครับต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับองค์ที่1ของรายการครับสวยเดิมตามนี้นะครับพระสมเด็จเก่าๆสวยๆบ้านๆ EP ที่331ครับ เก่าและแห้งสุดๆนะครับพระสมเด็จยอดนิยมนะครับองค์ที่1ครับ อยู่ในตลับเก่าเดิมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระสมเด็จสวยๆบ้านๆครับองค์ที่1พร้อมกับข้าวเก่าๆนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระสมเด็จ สวยงามนะครับ องค์ที่1ต่อไปเป็นองค์ที่2ของรายการนะครับพระสมเด็จเก่ายอดนิยมนะครับองค์ที่2สวยงามมากนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่2ครับ เปิดให้ชมชัดๆนะครับ มาใหม่นะครับของดีค่ำนี้ครับ สวยสมบูรณ์นะครับพระสมเด็จเก่ามากครับองค์ที่2 ต่อไปก็เป็นองค์ที่ 3 ของรายการนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ เนื้อเทานะครับ พร้อมกับมวลสาร เยอะมากนะครับ พระสมเด็จเนื้อเทา พิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ สวยงดงามนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ องค์นี้เนื้อจัดมากๆนะครับ มีน้ำหนักและมวลสารเยอะครับ พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มครับ องค์ที่ 3สวยๆเก่าๆนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆองค์ที่ 4 ครับ เนื้อจัดมากๆครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จเนื้อแห้ง ขาดใจนะครับ องค์ที่ 4 พิมพ์เก่ายอดนิยมนะครับ โบราณนะครับ พระสมเด็จ เนื้อที่สวยครับ องค์ที่ 4 สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จองค์ที่ 4 ครับ สวยงามมากนะครับ ลำดับที่ 4 ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่ 6 นะครับของรายการนะครับ EP ที่ 331 ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีแต่พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆเหมามาใหม่ครับ พระสมเด็จองค์ที่ 6 ครับ เปิดให้ชมชัดๆนะครับเนื้อสวยเก่าเดิมๆนะครับ สวยงามมากนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ พระสมเด็จบ้านๆครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งมากครับ องค์ ที่ 6 นะครับ ของเด็ดเก่าๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับ สุดยอดความเก่าทั้งนั้นนะครับ พระสมเด็จเนื้อสวยครับ เกศทะลุซุ้ม บ้านๆเก่าๆยอดนิยมนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ องค์ที่ 6 ของรายการครับ สนใจรายการไหนทักเข้ามานะครับพระเก่ายอดนิยมนะครับ EP ที่ 331 ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม สวยงามมากนะครับเดิมๆนะครับ องค์ที่ 6